อันนี้เก็บเอว เอว เอวมันใหญ่เพิ่นให้ให้เก็บเข้าให้ สองนิ้ว ยายก็สิเฮ็ดจั่งซี้นี่ยายก็สิเลาะ เลาะช่วงหลังออก ช่วงตะเข็บ จากก้นขึ้นมาเลาะ ยายสิส่วนมากยายสิเก็บแต่หม้องนี้ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งทรงทรงเอวมันก่อนนะว่าเราสิเก็บทางใด เราต้องเบิ่งช่วง ขอบช่วงอิหยังมันนำนะว่ามันมันเป็นจั่งใดบางตัวมันก็สิบานช่วง ช่วงข้างเราก็เก็บข้าง อันนี้มัน มันบ่บานช่วงข้างเราก็เก็บช่วงกลาง บางคนเขาเจ้าก็หยิบเข้าเลยบ่ต้องแก้บ่ต้องเลาะ ถ้าผู้ใดจักจักใหญ่อะนะแต่ของยายมันเป็นจักน้อยมันบ่ มันปีนยากปีนตะเข็บหนาหนาแหน่มันก็ยากยายก็ย้านจักยายพังยายก็เลยต้องใช้วิธีเลาะออก เลาะออก เลาะแล้วจั่งค่อยมาหยิบมาหยังเข้ามันก็จั่งค่อยสิบ่บ่หนา ของยายเลาะออกนี่เลาะหมดทุกชิ้นเลยนี่มันมีจักชิ้นยายเลาะออกหมดเลยหนึ่งสอง ที่มันเป็นเอวน่ะ เลาะออก ไล่เลาะออกให้มันหมดเลย อืม ก็แยกออกให้มันเป็น สามชิ้น เขาเจ้าให้เอาออกสองนิ้ว เราก็พับทบกัน ก็วัดลงไปให้มันได้นิ้วหนึ่ง อืม มันสิเป็นสโลป สโลปลงไป อืม สโลปนิดนิดน่ะบ่ตรงปานใด เพราะว่าช่วงสะโพกอะเราบ่ได้เก็บหลายอะนะ เราเก็บช่วงเอวหลาย เราก็ต้องเก็บช่วง สโลปให้มันเป็น สโลปช่วงสะโพกอะแคบลงไป เพราะเราบ่ได้ไปเก็บสะโพกหลาย ถ้าสมมุติว่าเราเก็บเอวสองนิ้วน่ะ สะโพกน่ะอาจสิเก็บเข้าประมาณนิ้ว นิ้วกว่ากว่าหรือนิ้วครึ่งจั่งซี้นะ บ่ได้เก็บหลาย บ่ได้เก็บเท่ากัน เพราะว่ามัน เอวกับสะโพกมันบ่ส่ำกัน เราก็สโลปเอา เห็นบ่เขาเจ้าทรงเก่าเขาเจ้าก็สโลปไว้เห็นบ่ เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดตรงไว้ เขาเจ้าก็สโลป เราก็สโลปตามคือเก่า จั่งซี้ล่ะ ยายบ่ได้เรียนมา ยายก็มา ศึกษาเอานำพวกเสื้อผ้านี่ล่ะ ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดไว้ เราก็สังเกตเอา เบิ่งเอา เฮ็ดนำเขาเจ้า นี่เห็นบ่เขาเจ้าบ่ได้หยิบตรง เขาเจ้าก็หยิบสโลปไป เราก็สโลปตาม เวลาเราเย็บเข้ามันก็สิสโลปลงมารับกับช่วงสะโพก สะโพกเราก็สิเก็บเข้าประมาณ ครึ่ง นิ้วครึ่งหรือนิ้วน้อยน้อยจั่งซี้นะ เราต้อง เก็บไล่ลงมาฮอดช่วงฮอด ประมาณสะโพกล่างนำหั้นน่ะ บ่แม่นเก็บแต่สะโพกเทิง แต่ก็บ่ บ่ถึงเป้านะ เลยเป้าขึ้นมาจักหน่อย เห็นบ่มันสิมีช่วงโค้งอยู่ เนี่ยเราก็ไล่จากโค้งนี่มาเลยเห็นบ่นี่ เขาเจ้าสิหยิบโค้งไว้นี่เห็นบ่นี่ เราก็ไล่จากโค้ง แฉลบออกไปเลย โค้ง เราก็แฉ เฉออกไปจักหน่อย เฉจากโค้งไป แต่อันนี้เขาเจ้า อั่น ตีตะเข็บนอก ล้มตะเข็บไว้อะนะ มันก็ต้องลบออก ต้องลบหมด เพราะว่าเวลาเราเย็บมันจั่งค่อย สิบ่ได้มานั่งลบอีกรอบหนึ่ง ยายก็ลบรอบนี้เลย ลบตะเข็บที่เขาเจ้าล้มไว้ ไอ้ ไอ้ที่เขาเจ้าเย็บล้มตะเข็บไว้นี่ เขาเจ้าสิล้ม ตีข้างนอกนำหั้นน่ะ แบบคล้ายคล้ายกับย้ำหั้นล่ะ ย้ำอีกรอบหนึ่ง เพราะมันเวลาเราเย็บมาแล้วเราบ่เอาออกมันก็ต้องมาแกะอยู่ดี ยายก็เลยแกะ แกะไปเลย ยายก็เฮ็ดไปตามวิธีของยายล่ะวะ ตามบ่ได้เรียนก็คิดเอาว่ามันสิเป็นจั่งใด เพราะว่างานแต่ละอย่างที่เขาเจ้าเอามาให้เฮ็ดน่ะ มันบ่คือกันไง มันไปคนละอย่างคนละแบบ ยายก็เลยได้วิชานำจากหม้องนี้ล่ะ ได้ศึกษาเอา ศึกษาเอาจากพวกเสื้อผ้าที่เพิ่นเอามาให้ยายเฮ็ดนี่ล่ะ เขาเจ้าเอามามันบ่คือกันไง มันหลายแบบหลายทรงหลายอย่าง ยายก็คิดว่า เออ นี่เราก็ได้เรียน เราก็ได้เรียนรู้ไป จากเฮ็ดบ่เป็นบ่หยังจักอย่างจักแนวแหล้ว ยายบ่เป็นหยังจักอย่างแหล้ว ยายก็มาเรียนเอานี่ล่ะ นำหมู่นี้ล่ะ ก็แล้วแต่ผู้มักดอกหวา ผู้บ่มักเขาเจ้าก็บ่สนใจดอก ยายอะมักจั่งซี้ ยายมักไปทางจั่งซี้ เย็บปักถักร้อยนี่ยายมัก สามกระเบียด หนึ่ง สอง สาม สามกระเบียดก็คือเศษ เศษสามส่วนสี่ เพราะว่านิ้ว นิ้วหนึ่งมันมีสี่ มันมีสี่ขีด สี่กระเบียด สี่ช่อง นี่เห็นบ่ ขีดขีดเนี่ยเขาเอิ้นกระเบียด หนึ่งกระเบียด สองกระเบียด สามกระเบียด สี่กระเบียด หนึ่งนิ้วมีสี่กระเบียด ก็เอาเศษสามส่วน ส่ำว่าเศษสามส่วนสี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ส่ำนิ้วครึ่งพอดี ประมาณนิ้วครึ่ง ข้างล่างก็ไล่สโลปลงคือกัน สโลปลงไปเรื่อยๆ เราสิเหน็บ เหน็บสโลปลงไปเรื่อยๆ ก็สิมาฮอดหม้องช่วงโค้งพอดี ก็สิออกจากโค้งนี่พอดีเลย แล้วเขาเจ้าหยิบไว้มันสิเป็นโค้งๆ ตะเข็บมันโค้ง เราก็ไล่สโลปออกไป ปัดออกไป มันก็สิพอดีกันพอดี ก็คือมันก็เก็บเอวเข้า แต่ว่าช่วงสะโพกช่วง ช่วงหยังเราก็บ่ได้เก็บเข้านำหลายนะ มันก็เก็บพอดีพอดีส่ำนี้เห็นบ่ ก็พอดี นี่แหละ ของยาย ยายสิเฮ็ดแบบนี้ แล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมัน ยายก็เฮ็ดแบบนี้ของยาย มันก็สิเนียน มันก็สิบ่นี่ บางคนเขาก็สิหยิบ บางคนก็หยิบจั่งซี้เลยนะ บางคนเขาเจ้าสิหยิบเข้าจั่งซี้เลย หยิบเข้าไปจั่งซี้เลยนะ แต่ยายบ่ได้เฮ็ด ยายเห็นบางเจ้าเขาเจ้าสิหยิบแบบนี้เลย หยิบ หยิบดักลงมาจั่งซี้เลยนะ เขาเจ้าบ่แก้ เขาเจ้าหยิบลงมาจั่งซี้เลย แต่ส่วนมากของยายเฮ็ดแบบนี้ นี่คือการเก็บเอวแล้วก็เก็บสะโพก เก็บเอวแล้วก็เก็บสะโพกนิดนิด เนี่ย แบบนี้ล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จั่งค่อยเบิ่งใหม่เด้อว่ายายสิพาเฮ็ดหยังสู่กันเบิ่งอีก คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อ